สวัสดี FC ครับพี่น้องนกเขาใหญ่วันนี้เขาขอแบ่งไปเลี้ยงตัวหนึ่งครับเซียนจิมครับเซียนจิมนางโกโซบุครับ จอบตะไคร้ตอครับจอบเอาตะไคร้ตอบุครับบ่เฮ็ดหยังครับมาจอบเอาตะไคร้ตอครับอยู่หน้าบ้านนี่ครับ เซียนจิมมาขอแบ่งไปเลี้ยงครับพี่น้องตัวหนึ่งครับมื้อนี้ นี่ครับ สวัสดี FC ข่อยแน่เล็กน้อยนะ
เออหวัดดีหวัดดี
เนี่ยครับเซียนจิมครับแห่งเมืองพิมายครับนี่ครับ มันเป็นจังไดตัวนี้คืออยากได้มันแท้
ขากุดนี่ มันจิกหวยตัวแตกนะ
ฮะ
มันจิกนกโตพอแตกนะมีนกพิการตัวนี้หนีละนกหมาน
นกพิการครับตัวนี้นิ้วกุดครับสงสัยเหยียบกับเหล็กเขาครับ
เสือหลังยังดีอยู่เด้นี่ไหม เสือหลังยังดีวี
นะ ฮะ
เสือหลังยังดีเลย
เสือหลังยังดีนี่ ใช้ได้เลยนะนี่ อันนี้ครับขอแบ่งไปเลี้ยงครับเซียนจิมครับบัวเฮ็ดหยังครับแต่ละมือมาจอบตะไคร้ต่อครับพี่น้อง <laughs> พูดครับ จอบตะไคร้ต่อบุครับบักได้ขันเสียงหลากเป็นตะพัดเพชรแต่ละ
เอ้ยไอ้หนุ่มสระว่ายน้ำมันเดือดตลอดเวลาว่าเวลาเองเปิดตัวนั้นปะมันเป็นกระวาวรั่วนี่
ไหน ครับพี่น้องครับเอาไว้ซ้ำนี่ครับคลิปนี้ครับเพิ่นมาเอาแล้วครับนกเพิ่นครับนี่ครับ
เอ้ยเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
ตัวที่ นะครับเซียนเพิ่นมาจอบตะไคร้ต่อครับบ่เห็นหยังแล้วครับแต่ละมือครับ โอเคครับพี่น้องครับไปอีกแล้วครับตัวหนึ่งครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม